นี่พี่น้องนี่ จ่ามเอ็นเขาจ่ามเอ็น จ่ามเอ็นแบบลาว
ยังบอก
มันย่องเลยบ่
นี่นี่ พี่น้องนี่นี่จ่ามเอ็นเขานี่ เห็นแบบลาวรถนี่ เป็นไดเอาขั้นตรวจ สุดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่นะ นี่ นี่ อืมคนยากครับก็ใส่เอวร้อยผมนี่ นี่ยังบ่เบิดเนาะยังเสียบอยู่นี่
บันนี้จุดเก้าอี้
ป้าได้หลายปะนะ
นี่ แล้วก็
พี่โจหน่อยๆได้หลายปะนั่น
ตำมะฮุ่งอีกพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ฮอดร้อยเลยนะ
ซอยจุซอยจุ
ขี้ขั้นเรือ
ป้าลูกพี่เลย
แม่นอีหลีเลย
เจ้าเป็นคนหมักเจ้าผม
หกหกสิบห้าบาท
หกสิบห้า
ห้าบาท
เอ้ามันเป็นเนื้อแฉดมันแม่น
อืม
ได้หลายตาย
ซอยจุซอยจุพี่น้อง
ไม่ได้ฮอดร้อยเลยนะ
เอาจะครับดูจ้า
ฮะ
เจ้าเป็นนี่คนหมักเจ้าผม
ถ้าเมื่อยเลือก
ดูจะครับดู
อ่า
ขายสุดยอด
จัดจัด
อย่าเกลีย
เนี่ย
ขายอยู่บ้านเอา
จัดไปดูจะคำ
อย่าเกลียตา
คำใหญ่แล้วนะ
แม่นฮอดร้อยแต่ว่า
ตีนนะ
เออพี่น้องเอ้ยคักคักคัก
ได้เฮากะละมัง เนาะ
อย่าเกลีย
เอาเอา นี่เจียวเฮาพี่น้องกลมลำ
น้องเจ้าเนี่ยน้อง
อ่า จัดไปจ้า
ไงแหละจะเข้าน้ำอีกแหละ
อยู่เฉยอยู่เฉยเนี่ยงับเขาให้ โอ้เป็นได หืม
ตับหวานตับหวาน
มาแล้ววะ
บอกพี่น้องหน่อยเป็นได
ยังปากบ่ได้
โอ้บอกบ่ได้
ยังบอกบ่ได้
คักบอกเป็นได ฮะบอกบ่ได้พี่น้องเลยแซ่บคัก เอามาพี่น้องมากินกันเลยเอาบัดนี้
ก่อนหัว
นาทีก่อนปะ
สบายดีไหมพี่น้องสมุทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดำเก่าสวัสดีเด้อสวัสดีครับปันเออนั่งลงนั่งลงนั่งเฉยๆเอาพี่น้องมา ซอยจุซอยจุ ยังน้องมาแหละ เคเค แหละสิมาเลย ไปไปนั่งอยู่นั่งอยู่เฉย
ลุก
พี่น้องไหนเนาะพี่น้อง
เอามาพี่มามาเอาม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 า
หาพูนไปหาพูน
มาพี่มา นี่มาเบิ่งกันเลย มาเร็วเร็ว
บ่ไปดอก
หาพูนไป
เป็นหมอตามไปแต่แต่เนื้อ
เอาจากช่องร้อย
อ่ะกระเดาด้วย
เนี่ย
นี่พี่น้องนี่ชิ้นเขา
ให้ไปแหล่ซื้อมาอีกวะ
ชิ้นกับคัก
ร้อยหนึ่งหนึ่ง
ให้ไปแหล่ซื้อมาอีกวะ
เอานะมึงจะไปโทษ
นี่เขามากเหรอ
เออ
ยังบอกว่า โทษได้ไหม
ให้เราซื้อมาอีกร้อยหนึ่งนะกิน
พอแล้ว
เรื่องผมโป้สบายกว่า
มาน่ะเคๆอยู่
ที่แห่งคนเขาในหาร้อยวะเมื่อเขาไปแล้ววะ
อะไรนะ
มันมันน้อยเลยใช่ได้
พอแล้วไม่ต้องกินหลายหรอก
โยนให้ดอกวะ
กินพอ
กินพอหายาก
หายอยาก
เดี๋ยว
อืม
ไม่ได้จะเอาหมดวะเฮ้ยเฮ้ยวะ
มันยังอ่ะนี่น้ำจิ้มไปโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อันนี้พูน ก่อนนะพี่
อ่ะ
ไปไปหาพ่อไปไปหารถไป
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ว่าไหม
มันอยากอยู่มันจับให้ได้
อยู่นั่งเฉยๆอยู่กะ
แม่อยู่ใส่บัดพ่ออยู่ใส่บัด จิบห้า
แม่นอน
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
พ่อไปส่ง
ไปก็
พักเขา ปลาทูหอมปลาทูหอม
ป้าก็บอกอันนี้ป้าเอาให้นะ
แม่เราแบบ
ไปที่พี่
ป้าอินชีคืออัน
ปลาทู
ปลานะ
นั้นเอาให้
เอาไปได้ไหมพัดลม
เปื่อยไปเลยลุง
มาลุง
คันของอันนี้ประวันเอาให้ป้าอินชี
จ้า
ผมมีแก้วเลย น้ำซากหน่อยพี่น้องเขากินชอยจุต้องมีน้ำซากหน่อย เอาเราตัวนี้ปะ
เนี่ย
ให้สิเป็นอย่างตามมาหู
พี่น้องเลย
ผักขนา
ย่างแบบเดียวนี่
จะลิ้นหอมเออเออนี่หอมพี่น้องนี่หอม
เออไปแล้ว
น้องผักโดนผมขาดนะ
ผักกระเดา
เออผักกระ
เนี่ยผักกระโดด
โดน
นี่แหละห่างบ้านถึงเลยพี่น้องเลย
โดนคมขัก
ผักกระโดนกับผักกระเดาผักกระเดากับผักกระโดน
นี่แหละมีตัวนี้จิ๊บเข้าไปจิ๊บเข้าไปไว้
อืม อยู่เฉยอยู่เฉยผมอยากอยู่กัน
จูพักพี่น้องจูพัก
แทบเซย
ลองมึงเด้อจูพักใช่
มาพี่น้องมาแซมกัน หลายคนคือเก่าวันหยุดคือเก่าแหละ
อย่าเล่นได้นั่นน่ะมันออกเมื่อไหร่
ยากเลยหมดเดือน
สองครั้ง
คนมาทำหมักจูแต่เนื้อลองจูพักมั้ง จูพักก็แซ่บกันเลยพี่น้อง จูพัก
อะไรก้อนอะไร
นี่พี่น้องเอ้ยคำเขาตู้รถซาซิมิแม่นบ่วะเออเดี๋ยวก็
ซาซิมิ
<laughs> นี่ ตู้อีกเขาให้พี่น้องเอ้ยคำใหญ่
ตีคนไปกินแบบ
นี่
เบิ่งแนวก่อนนะคะ
เขาซื้อในตลาดแบบนั้น
แบบสดเลยเนาะ
แบบนี้ไหม ก็นี่
เดี๋ยวอุ้มไปกองก่อน
ร้อยหนึ่ง
อุ้มไปก่อนนะ เอาไปอยู่นอกก่อนก็
นี่วะผมเป็นตาดอก
โอ้ยนกอยู่ใช่ปะ
โอ้ยอันนี้ร้อยหนึ่งได้หลายคือเนาะสมควรเติบเลยเนาะ
ตัวเงินตัวทองมันหนีไปใส่
ได้หมดอะไรนะ
สองร้อยมัน หกสิบห้าบาทได้นะขี้ข้านเลือก หิวจังหิวจังลุงลุงนัง
ผักกระเดากำลังป่งพี่น้องในบ้านเขา มาพี่น้องมา
โอ้ย
ไปเอาเก้าอี้มาอ่านหนังเด้อ
เนี่ยยากครับ
เมื่อ
ได้ มันจริงเดียว
อืมเนาะ
ใส่ไส้กรอก
ห่อห่อ
นาลือมาใช่เนาะ นาลือของน้องมาใช่เนาะ
นี่ผมว่าย่างมัน
แจ้งมันบ่ตัวนี้บ่
อืม
คุยหน่อยมันนั่งผิดชื่อมา
แซ่บ
หน่อยบ่
บอยแซ่บเลย
เบิดเลย ดี
ไม่ใช่เลย
ดูมันต้องเปลือกแก้วเยอะจูนะ
ป้าแซ่บอ่ะ
แช่ไปในปลาไข่ เด็ดครับ
อยาก
เฮ้ย
ป้ามาผิดกับอืม
ปลาจุ
ผมเงือได้ก้อยใหม่
มันจิบ่แซ่บแล้วเพียมันเบิด
ย่างแต่ว่า
เบิดแตะบี
หมดแล้ว
เอามาจับเอาแล้วยังพวกตัก
มันไม่สะใจ แน่จำเลย
นี่เราจะ
อืมพอแล้วจ้า
น้อง
ไม่ลง
โอ้ยมันจะควันเริ่มน้องเขาไปย่าง
หลายเพลงบ่แซ่บบ่แซ่บมันพอดี
อืม
ไปใช้กับบ่ไป
อยากเออเสียดายที่สุดหน่อย
อืม เอาสองหลอดของดีเนาะ
คุยแล้ว
แซ่บ
เจ้าซอยใส่น้ำน้ำยางมัน เอ็นมันยันตัวเพียบบ่เดี๋ยวก็ซอยครับ
พี่น้อง โอ้สุดยอด
อืม
กินแล้วแบบมันแซ่บหมด
บ่ดำไปลงคลิปลายมือเนาะพี่น้อง เชิงไงเด้อพี่น้องบัดนี้บ่ดำจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวไข่ไว้
บ่ดำจะกลับลาวเลยพี่น้องเจิงแล้วจะ
ใช่
สิบ่ได้ค่อยลงคลิปเด้อบัดนี้พี่น้อง
ไปเอาลามลามลามมันขาหลาย
เออแล้ว
กับหมูแซ่บหมูทอง
บ่ดำครับ วันที่สิบแปดเด้อพี่น้อง อยากจะบ่เห็น ลงคลิปไปเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยว <laughs> เมื่อถ่ายบ้านนะพี่น้อง กับธุระ
ตายแล้วคนอุ๊บดีสิได้
เจ็บเฉย ยิ้มงามด้วยยิ้มงาม
มากินดอง
ยิ้มยิ้มสวยยิ้มสวย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไอ้ช่วยมาเลยพี่น้อง
รถรถจะใช้ว่ารถนะ บี เอ็ม จะใช้ป่ะ บี เอ็ม จะใช้ บี เอ็ม มาเลย
อะไร
อีหยัง
เบิ่งดีกว่า
หาอยู่ ได้คนอยากอยาก
ออกมา
อยากอะไร
อยากผักแล้ว
คนหันมาเนี่ยก็บ่ได้
นั่นนี่
ใช่ได้ได้ให้บ่
คนมีความสุขหน่อย
อืม เป็นไงจ้าหักบ่ เยี่ยมมับพี่น้องเลย มียังไปโมแหล่
แจ่วบนเหลือ แจ่วผัก
<laughs> แจ้วกับเบิดพี่น้องเบิดปลาจ่าเบนจ่าเบนได้มาซุกแจ้วจะเบิดปลาเลย
จ่ายหมด
น้องมาบัดนี้
แต่เปิดปาก
ต่อจ่าเบนต้องซุกเลยตำหุ่งบัดนี้
ใช้ปวด
กินเรียบร้อยแล้วซอยจุล่ะ
เน่าได้ปะ ถ่ายคลิปประกอบ เริ่มจ้าดอกดูด่ามันเก่ง
ร้านโซ่พี่น้องมาบัดนี้พี่น้องมาร้านไปเลย ตำหุ่งเขา
มาแล้ว
ใช่เมียตัว เมียตัวกิน
นอน
นอน
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
นอนกินก็อยากนอน
สีสันมัน มาบัดนี้
มันไม่เป็นไร กูอิ่มแล้ว กูสิกินแต่ย่างย่างนั่นแหละ
เออเนี่ย
ไม่ได้ไหมนะย่าง
ครับ
เราต้องมานั่งนี่
น้ำเด้อ
เผาแล้วเผาแล้ว
เปล่าแล้วแล้วกูจะกินไหมของเขาแล้วมั้ย ทางผิดเรื่องตรงตอน
เสียงดังเลยพี่น้อง แขกหลาย
ไปดูไหนมาดูดิตัวเล็กมันแห้งแล้วเล็บมันถอดออก
มันยังเห็น
จำกล้วย
กินบ่
เขาสีดังกวด
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยบ่ไป
มันปวดไปเลย
บ่ไป
มันถอดออกแล้วเล็บ
ไป
ถอดแล้
แม่เล็บไหม
วเด็กน้อยมันป่งไว้อยู่แล้ว
เรียก
คนยังบ่เฒ่าเออ
เนาะเด็กน้อยมันทันเถาเนาะนานมือพ่อยังหักเช้าเพราะนั้นจัดเล็บลูกมือลูก
คำเฮาเนี่ยเฮิงเนี่ยใช้เวลาเนี่ยลูกก็ยังกอก
เออกันเฮาก็ใช้เวลาแน่เลย
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
<laughs> ขนาดลูกก็ยังก็แก๊กก็แก๊กเลย
มาแม่
ได้แต่มีแต่
ลูกโก้ยนั่งโก้ยบ่
เออ
นั่งโอย
ไหวเลย
ลุงก็โอยนั่งก็โอยบ่ อันนี้เขากำลังจะพกจะเจ็ดนี่ อืม
ผมกินแรงแม็ก
ยา
อะไรล่ะ
โอ้ยไปเที่ยว
เอาบ่
โอ้ยกล้วยตะเตียวให้
เอาเลยเนาะเอามันซุกซุกเนี้ย
นี่เจ้า
เดี๋ยว
หาพัน
โถ
<laughs>
ทะเลขายวันเดียว
มาจ้า
ยอดกินจนแขวมี
ตำหุ่ง
ยังพันเดียวอยู่
กินข้าวกินน้ำแล้ววะ
เอาผักตึ๊บ
เฮ้ยตัวโอนให้ไปก็ชื่อบัวเฮียง ฮะ
นี่กินแจ่มไม่เลย
เป็นเล็บ ใครตัวสั่งทุเรียนมาเถอะ มีกันเยอะแยะ
โอ้ยเซิร์ฟแต่หึงเลย
เพชรนี่
ไก่
ก็ชื่อบัวเฮียง ชื่อไป
โอ้ปลาคาอย่างหนึ่งไปตะกินเลย ปลาคาอย่างหนึ่งไปตะกินได้ปะ
ก็ส่งไปให้เขาแล้ว
ขมๆคือคิว
เขาว่าโอเคเขาว่า
ฝนตกหำ
เนาะบุคืออันนั้น เออ
เรียกว่าเราตัวนี้
ไหน ก็เต้นคัดลอกอะไรนั่นแหละตัวส่งไปจากกันเดียวคนเดียวคัดลอกไปกับไปว่า
ชุกหรือบ่โบน้องบ่ชุกบ่
คนอันนี้ไปชุก
ไปไปไป ไป
แรงติ
ไปเหรอ อะไรวะ
หลักเขาอย่างมันยังไง
เงี้ยเรากินบ่หรอก
มา
เขาทุกอ่ะ
เออ
เป็นยัง
เตะปอกใจ
แต่ต่างใช่บัวบัว
กินผักกล้วยบ่
กินมากล้วยได้ทำบริเพชร กินข้าวกันนะเดี๋ยวไปเอา ลูก
ความช่วยกินต้มมาม่าที่โลก
น่า บอกเลยได้ป๊อกป๊อกป๊อก
ผู้ชายมันยาก
นะชาวเจ็บคอ
โอ้ได้แค่
บอกวันแต่ว่า
บ่แล้วแต่ไม่เคยได้ค่ะ
อืมมันเหรอ ทำจ้างส่งให้ไม่ได้หรอ
เมื่อบ้าน
ได้ส่งได้แบ่ง
เออ รักนาย รักนายรักผู้ไหวมึง เรียน มาส่งให้แต่ภาคใต้ รักนายเฉยเลย แต่ของกูเธอจะหลักเวรมันกูหายทำมัน รักโน่รักเห็นจะแบบ
โอ้ยช่วงนั้นต้อง
ไปเลยบอก
กินได้ มีกินอยู่เนาะ
กูชื่อเนาะกูมีแล้ว
กินแล้วประตูนะ
คนย่างมากินบ่
ฮะ ตัวได้บุสุกนะ
มา
อันนี้น่ะ โคตรเน้นที เดี๋ยวได้ตัวหนึ่งหมดแหละ
ให้เป็นจ้ำ
จำรถนะ ต้องเอาพูดเอาอ่ะ
จะคุย
เว้ย
คุยดอนมันมีแต่มรดแต่มันคุยแก้วมันแค่ดอก
เร็ว
บ่ก็จะกินชอยจุ
นี่ยังไม่ได้กินน้ำเขาเลย
ถอดแล้ว
น้องจ่าเบนเฮา จ่าเบนจ่าเบน
คือด้านหายใช่ปะ
เย็นชื่อเลยเนาะ
เดียว อากะทิเดียว
ถึงน้ำอยู่
เร็ว หัวก็มีแต่แม่
เราพร้อมกันเนาะ
หัวกระทะแม่ท้าหายหัวกระทะไปท้าอยู่ร้าน แต่ผมหัวกับ มันทำกระทะเองมาเองมันทำกระเห็นยังได้
ไอติมไอติม เดินกินไอติมอยู่มั้ย
ก็ได้จัดนิ้วลูกกูเป็นนิ้วเป็นโค ด่านหมาบัวบัวมาโลดเฮ้ยมัน
พี่บ้า
จ้ามกับมันเน่ามันเรา
มันเป็นอย่างเล็บก็คือ
แต่ไปหาตัดลูกน้อยมัน
ก้อนแห้งหักเนาะลูก จนเจอมาก้อน
หักน้อยเดียวหนึ่งปากไปไป มันล้าวพอไปโบหาเรามาเลย
จังไหนสำนี้พี่น้องคลิปนี้
ไปหาตัด
เสียงมันดัง พอกันใหม่คลิปหน้า เบิ่งแล้วฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวดำเลยพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ่าวดำลาไปก่อน สวัสดีครับพอกันใหม่คลิปหน้า
นั่งผมไม่มันนะเลยกู
เอานะ
ทำชื่อช่างหลักแล้วนะ
อิ่ม สองหยกจากจากซอยจุไปจัก
ทำมัน
ทำพ่อกินมันมุก
ทีแรกตั้งยก
ตอนบ่ายกินกับกินไม่เว้ยน้าแม่นะ
บ๊ายบายตามกิน